โอเคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับ ซึ่ง ผมได้ทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับ Minecraft นะครับ นี่ครับคุณตะวันครับ โชว์ล็อกนะครับ ตะวัน อ๋อครับ คุณตะวันครับ ผมขอแบ่งหน้าที่ให้คุณไปล่าสัตว์นะครับ
ไม่มีอะไรล่ะผมขอทุบไม้ก่อนได้ไหมครับ
เออเออเออก็ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านเองครับ ล่าสัตว์ไปเลยครับ เพราะเดี๋ยว พี่เจมส์ของเรา พี่เจมส์ของเรายังไม่มานะครับ
เอาฟักทอง
คุณทุบฟักทองไปก็ได้นะครับ คุณตะวันอยู่ไหนแล้วครับ
เนี่ยที่กล่องครับ
ฮะ
ที่กล่องครับ
พูดดังๆหน่อยได้ไหมครับ
ที่กล่องครับครับ
อ๋อครับ
ครับเอาเลยครับเอาอะไรไหมเนี่ย
ครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านนะครับ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
คุณไปล่าสัตว์เลยครับ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ตัดไม้กับสร้างบ้านเองครับ
ตัดไม้กับให้ผม
โอเค เอ้ยออกไป อืม เราต้องสร้างใกล้ๆโลโก้เรานะครับ โอ้ย
โอ้ฟักทองเป็นร้อยครับ
ทำไม wooden plank มันมีหลายสีจัง
เออมันมีมันไม่รู้เป็นไรมันหนึ่งจุดสองจุดสี่ไม่เป็นไรแบบนี้หรือว่าอะไร
อ๋อ มันอัปเดตนะครับ มันอัปเดต ผมโง่อยู่ตั้งนานนะครับ เอาครับ คุณตะวัน ทำเสร็จหรือยังครับ
นะครับเอาฟักทอง
เฮ้ย คุณอย่าเพิ่งไปสนใจฟักทองสิครับ
ยัง ฟักกัน
อะไรนะครับ
ไม่ครับต้องนี่วันเกิดครับ
อ๋อ เฮ้ย วัว คุณมาจัดการวัวให้หน่อย อืมอืม ตีวัวครับ stun วัว stun stun I want to be เออ โอเคครับ
ฮัลโหล
ครับครับ มีอะไรครับ
ขอเวลาสองนาทีได้ไหมครับ
ไปไหนครับ
โทรหาพ่อ
ทำไมต้องโทรหาพ่อครับ
วันเกิด
อ๋อ วันเกิดพ่อ โอเคครับ
แค่นี้นะเอ้ยไม่ใช่ไม่แค่นี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับครับครับ อ่า ระหว่างที่คุณตะวันไปอยู่นะครับ โทรหาพ่อนะครับ คุณตะวันโทรหาพ่อนะ วันเกิดพ่อเขาครับ โอเค เราจะมา สร้างบ้านต่อกันเลยครับ เฮ้ย คุณตะวันลงมาทำไม ขึ้นไป คุณตะวัน ขึ้นไป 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 อ๋อ คุณเอาฟัก คุณตะวัน คุณโทรหาพ่อหรือว่าคุณเล่นอีกนะเนี่ย ฮะ คุณตะวัน คุณตะวัน อ๋อสงสัยเขาโทรจริงๆนะแต่เขายังเล่นอยู่ โอ้โหเขานี่ท่านช่างเมพอะไรเช่นนี้นะ พี่เจมส์เขาไปถ่ายทำอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับเขาเลยไม่ว่างนะครับโอเค ไม่เป็นไร จะลาลาลาปะลาปะลา คุณตะวันเสร็จยังครับ คุณตะวัน
ครับฮัลโหล
เสร็จหรือยังครับเสร็จหรือยังครับ
แล้วครับ
อุ้ยเจอลาวาอู้พ่อเจ้าแม่เจ้าพ่อแก้วแม่แก้ว
คิดไหมครับคิดไหม
อ๋อเมื่อกี้มีคนคอมา แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมไป แป๊บนึงโอ้ยพ่อแก้วแม่แก้ว เอ้ย เดี๋ยวผมไปบอกไอ้พวกสกายนั่นก่อน อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเราจะมีปาร์คที่สองนะครับ คุณตะวันอยู่ไหนแล้วอะ คุณตะวัน อ๋อ คุณช่วยตัดกล่องค้ามาให้ผมทีครับ พูดหน่อยก็ได้นะครับ คุณตะวันพูดหน่อยก็ได้นะครับไม่ต้องเงียบมาก
ครับ ไว้ตรงไหน
เดี๋ยวผมเอามาไว้เองนะครับเฮ้ยคุณมาเดี๋ยวผมเอามาไว้ ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้
ดี
มันจะได้บังลาวาได้ หวังว่ากล่องยังไม่ไหม้นะครับ ครับอู้มันทักอะไรนักหนา เดี๋ยวทำปาร์คที่สองครับ โอเคนะครับ เอ้าคุณตะวันทำอะไรอยู่อะ
พักครับ
ฮะ
เอาไม้ไม้ไหมครับ
อ๋อตัดไม้เอาสัตว์มาเยอะๆด้วยนะครับอุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะ เดี๋ยวผมผมโอ้ย พี่เขายัง
ลืมครับเทไปล่า ฮัลโหลครับ
ครับครับครับ
สักครู่ผมไป เอาเนื้อวัวนะครับเดี๋ยว
โอเคคุณไปสร้างกล่องเก็บของมาไว้เลยครับ I want to bing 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 เอื้อพ่อแก้วแม่แก้ว
ไม่ต้องไม่ต้องปิดครับ
ผมอุดเองเดี๋ยวผมอุดเอง
ไม่ต้องปิด
แป๊บหนึ่งครับ
ผมไม่ได้ใช้ให้มีแสงสว่างตัวเอง
อ๋อช่างมันเลยครับโอเค
เอาเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเฮ้ยคุณไปหาเตียงมาไป
เนี่ยหาแกะอยู่
เออเอามาเยอะเลยแกะ
เนี่ย
อัปลักษณ์บ้างนะครับ <laughs> บ้านบ้านพวกเราครับเผอิญขุดเจอลาวา แป๊บนึงครับขอขอคัดก่อนครับโอเคนะครับเมื่อกี้เพิ่ง เพิ่งเอ่อไปคอกับเขามานะครับ เขาผู้นั้นเกรียนมากๆ ผมอุตส่าห์ลงทุนขุดมาถึงลาวานั้น ใช้ทรายกบ
เจอ เจอปีศาจด้วยอัญเชิญครับ
โอ้มันยากมาก
อีกแล้ว
อ้าวใครหลุดอะครับ คุณตะวันหลุดแล้วครับ
ที พี เลยอุ้ยอุ้ย อุ้ยซอมบี้
เฮ้ยคุณขอไม้ด่วนขอไม้ด่วน
พากลับบ้านหน่อย
โอเคครับ
ไม่โอ๊ย
โอเคครับโอเคเร็วๆขอไม้ก่อนด่วนด่วนด่วน ด่วนเข้าใจคำว่าด่วนไหมเนี่ย เร็วด่วน
ใช่ไหม
แป๊บหนึ่งครับอะไรครับ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บนึงแป๊บหนึ่งนะ อะไรครับ โอเคเมื่อกี้แม่ใช้นะครับแม่เรียก
มืดนะครับผมขอเปิดอันนี้ไว้ก่อน
โอเคเดี๋ยวผมขอเผาย่าง นี่วิธีการเผานะครับนี่นี่นี่ นี่นี่นี่แล้วคุณก็จะมีฐานใช้นะครับเฮ้ยคุณเร็วเร็วเอาอันนี้มากบ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวผมขอทำประตูหน้าบ้านหน่อย
หัวผมฟูไหมครับ
โอ้โหคุณอะชาล็อก
ชาวล็อกขโมย
ขอกบหัวกัน คุณมีดินมากไหมครับ
มีห้า
ขอดินขอดินหน่อยขอดินครับขอดิน จะได้เอามากบนะครับ
อะไรเนี่ย
โอเคเร็วๆดินดินดิน ดินไม่ใช่ทรายนะครับโอ้โห
เอาไม้ไป
เยอะของคุณใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ ช่างมันก่อนนะครับเร็วครับนี่ครับคุณ คุณครับนั้นได้ไหมครับคุณ คุณตะวันครับนั้นได้ไหมครับ
มืดอยู่ครับครับอะไรครับ
ครับเตียงเร็วๆครับผมต้องการเตียงเร่งด่วนนะครับเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะ
เปิดกล่องไม่ได้
โอ้จริงเหรอครับ
อีก
เออนั่นแหละเปิดได้แล้ว ผมถนัดกับครีเอทีฟเกินนะโอ้ เดี๋ยวผมจะได้เอา คุณย่างอะไรอะ เร็วเร็วเร็วทำเตียงเร็ว
ขออาจารย์เอาไปนะครับผมไม่มีมีเพียงแค่สี่สามอันครับ
ผมต้องการให้คุณทำเตียงด่วนนะครับ
แค่นี้เอาอะไร
แกะกี่มีกี่อันครับ
สาม
อู้คุณฉลาดนะ
เอาเอาเนื้อเนื้อเก็บไว้ในเก็บไว้ใน
เดี๋ยวผมจะครับก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกะมีตั้งเยอะคุณไม่ใช่ประโยชน์ นี่ แต่อันเดียวอะ ช่างมันเถอะครับแป๊บเดี๋ยวเราเราจะไม่อยู่กันนะครับ เราจะไปล่าเนื้อครับเฮ้ยคุณตะวัน
เอานี่เอานี่คนละของนะ
อ้าวผมได้เนื้อแล้วผมกำลังเผาเนื้ออยู่
แค่นั้นไป
เราต้องปักให้รู้ว่าเราคือประเทศไทย นี่นะครับคุณตะวัน
ล่าสัตว์หิว
เฮ้ยคุณมีอะไรเยอะไหมผมจะได้กบหลังคา
มี
ผมอยากได้เยอะๆ เฮ้ยคุณกบอย่างนั้นทำไม ประตู
จะเข้า
คุณมีอีกสี่ก้อนไหมครับดิน
แค่นี้หน่อย
โอ้โอเคครับพอไปทางชีวิตได้บ้าง อ่า โอเคเดี๋ยวผมไปทำประตูมาก่อนนะครับคุณตะวัน อู้กรรม ทุกคนต้องใช้เอ้ยต้องชดใช้กรรม อืมอู้คุณปันโอ้โหคุณครับ คุณยังสติดีอยู่หรือเปล่าครับคุณตะวัน โอเค โอ้ยคุณว่างมากใช่ไหมครับ
ไม่เตียง
ผมว่าคุณเอาฟักทองไปเก็บดีกว่านะครับ เฮ้ยคุณมีอะไรเก็บไว้ให้หมดนะครับ โอเคสเต็กได้แล้วครับสองอัน คุณคุณตะวันคุณตะวันหันมานี่หันมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณตะวันหันมานี่
อยู่เกมด้วย
หันมานี่ก่อน โอเคหันมานี่ครับหันมานี่ เอาไปหนึ่งชิ้นนะครับ คุณคือผู้โชคดีนะครับ
ทำ
โอเคนี่ อุ้ยคุณ ใครมีใครมีหินบ้างผมหมดแล้ว
จุดดิน
เพราะฉะนั้นคืนนี้เราต้องขุดต่อไปอ่ะ เราจะอยู่นี่กันสองคืนนะครับ จะรอให้มันหิวเยอะๆก่อนนะ กะจะทำเครื่องมือหินที่ไหนได้ไม้กากๆคุณกินหรือยังครับคุณกินอ่ำอ่ำอ่ำเอ้ยขอหินหน่อยครับขอหินหินหิน คุณตะวัน
ไม่มี
อ๋อไม่มีหินใช่ไหมครับโอเค ในเมื่อเราไม่มีอะไรทำครับเราจะไปหาเรื่องตายกันนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะทำแบบเป็น คลิปตลกครับทริปตลกนะครับแบบเป็นทริปนะครับ ทริปตลก เอือ ไม่จริงอ่ะคุณผมมีอะไรจะแบ่งคุณ
นี่มานี่มาหันมาหันมาดูหันมาดู
อ่ะคุณเอานี้ไปก่อนไป อ่ะไปใส่ก่อน
หันมาด้านหลัง
อะไรด้านหลังครับ คุณใส่ฟักทองนี่มันจะเมฟมากเลยโอ้ดาบ
กับที่หิน
อะไรอะไรไม่เอาไปเรียน ก็ตอนนั้นเนี่ยแข่งไง อ่ะโอ้ยซอมบี้หลักรอหน้าบ้านครับคุณตะวันช่วยผมด้วยไอ้นั่นนั่นโอ้บัวลอยอ่ะ คุณตะวัน พูดบ้างครับพูดดังๆหน่อยครับ
นะครับที่หิน
ดังกว่านี้ครับ
แป๊บนึงนะครับ
โอเคนะครับ
ที่
อุ้ยเมื่อกี้เคยไปหาเรื่องซอมบี้มา
เฮ้ย
เฮ้ยคุณมีเห็ดสีม่วงไหมครับ
ว่า
ขุดลงไปด้านล่างได้บ้างก็ได้นะครับ
ว่า
คุณใช้ pickaxe ขุดเอาโอ้โหคุณฉลาดมาก เออนั่นหิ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 น
ต่อไปมัน
ขุดขุดไปเป็นบันไดครับขุดเป็นบันไดครับขุดเป็นบันได
ต่อไปมัน ตี
ผมจะขุดเป็นบันไดให้เองนะ ขอบคุณครับ เฮ้ยคุณตรงนี้มันไม่มีบันไดอ่ะโอเคเฮ้ยคุณผมเจอด้านหลังคุณแล้วครับคุณตะวัน แต่ต้องใช้หินอ่ะ แป๊บเดี๋ยวผมไปครับก่อน มันลำบากหนักหนา โอ้ไม้ก็ไม่มี คุณตะวันเอาไม้ไปหมดเลยอ่ะ อืมโอเคครบพอดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รุ่งเช้าไปตัดไม้กัน เอื้อคุณตะวันทำไมคุณไม่ทำขั้นบันไดดีๆ
ตีแล้วไม่ได้อะไร
ก็คุณใช้ไม้อะมันเลยแตกอะเห็นไหมเสียของหมดเลย คุณทำเป็นขั้นบันไดสิครับ ถ้าคุณฉลาดนะ ต่อไปก็อย่างนี้ไงอุ้ยแล้วคุณจะกบทำไมครับ ผมอยากรู้กับคุณอ่ะ
มันขึ้นไม่ได้
เออใช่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  ผมไม่น่าว่าคุณเลย
ไม่ใช้ดีกว่า
หินทุบโอเคนะ
ใช้
แป๊บนึงไปครับเอ้ยไม่ต้องครับอ่ะช่างคุณคุณทุบทุบดินนะครับเดี๋ยวผมจะทุบหินเอง ผมหินคุณดินนะครับ เฮ้ยด้านบนมีอะไรอ๋อไม่มีอะไร โอเคขุดอีกครับพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ โอเคถึงเท่านี้ก็พอแล้วนะครับ อืม เช้าหรือยัง อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ร้อนแรงอ่ะ อืมหมดดีครับบัวลอยบัวลอยบัวลอยอืมโอเค คุณตะวันทำให้เลือดผมลดนะคุณไปหาเรื่องซอมบี้มาหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเตรียมเสบียงไว้ก่อนนะครับ
ใช้หิน
เดี๋ยวผมจะทำทำที่ตัดไม้นะครับ เอ้ยไอรอนเก็บเอาไว้ดีกว่าเนาะ อันอื่นผมจะเก็บเอาไว้ยกเว้นอาหารนะ
ใช้ ได้ใช้
นี่ คุณเก็บเอาไว้หมดเลยคุณ คุณตะวันเก็บของเอาไว้ให้หมด ผมเหลือเอาแต่ขวานไปกับ pickaxe โอเคครับ โอเค let's go เฮ้ยคุณตะวันแกะแกะแกะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ่ะ อุ้ยแกะครบสามตัวเลย โดมังคิงโดมังคิง มาก็ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ในเบนเทน ผมเพิ่งรู้นะครับสมุดอูคูเลเล่อยู่ในกระเป๋าเบนเทนเบนเทนจะเอาเบนเทน
creeper
เอาเบนเทนคุณคุณอย่าไปหาเรื่อง creeper ผมไม่ชอบ อ่ะตุ้มเห็นไหมคุณทำอะไร
ได้แล้ว
อุ้ยได้ไม้ด้วยคุณฉลาดอะ โอเคเดี๋ยวผมไป ทำเตียงอีกเตียงหนึ่งก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาคลิปนี้เราจะจบตอนคุณตะวันนอนนะครับ ไม้ก็ไม่มี ชีวิตช่างรันทด โอ้ขอบคุณครับผมครับโอ้
ได้มาก
โอ้ เพราะ หนึ่งจุดสองจุดสาม มันจะแยกชนิดไม้นะครับโอเค เฮ้ยแล้วคุณจะส่งอะไรมาให้ผมต้องเยอะเนี่ย เบื่อนะ เอาพี่แก๊ป คุณตะวันได้ได้แล้วครับได้แล้ว คุณตะวันหลุดอีก คุณตะวันหลุดหรือเปล่าครับ คุณตะวัน
ครับ
หลุดโอเค
ครับ
เข้ามายังเข้ามายังเข้ามายัง
ครับ
ช่วยช่วยกันตัดไม้ก่อนช่วยกันตัดไม้ คุณน่ะรู้อยู่คนเดียวมีรองเท้าใช้ อยาก เอ้ยอย่ามาแย่งอือหือ โอ้ยเข้าตาเข้าตาเข้าตา เดี๋ยวปาร์คหน้าเราจะมา ทำการ ทำการอะไรครับ ทำการสร้างบ้านเอ้ยไม่ใช่เอาชีวิตรอดอีก คุณตะวันอยู่ไหนแล้ว คุณตะวัน
ครับ
อยู่ไหนแล้วครับ ไม่ตอบนะครับเขาเป็นคนใบ้นะครับ
เนี่ยเยอะเนี่ย
อ๋อครับคุณไม่ค่อยพูดกับผมเลยอะ
วัวปีนไม้ปีน
You spin my head like la โอเคครูคุณครับผมได้เสบียงมาแล้วครับ
จะเอานี่หรือเปล่าเท้าหรือเปล่า
เร็วคุณคุณตะวันผมให้คุณแค่แค่สามชิ้นพอนะสี่ชิ้นผมเอานะ เพราะผมทำหน้าที่ได้เยอะกว่าคุณ
ล็อก นี่เนี่ยอยู่เนี่ย ได้
อยู่ไหนอ๋อโอเค ผมให้คุณแค่สามชิ้นนะ
ดูได้แล้ว
สองสามอ่ะเอาไปสามชิ้นแลกกัน
ได้นี่ได้ดู
รู้แล้วรู้แล้ว
เท้าได้ นี่นี่ตั้งจุดพื้นนี่นี่นี่
โอ้ย อุ้ยผมจะไปทำเสื้อเอามาให้ผมนะผมจะโดคุณ ดับเบิลคิงดับเบิลคิงดับเบิลคิงอ๋อเราไม่เป็นนะ มากูจะโดแม่งไอ้สับ โอเคครับโอเค คุณคุณตะวันอยาก อยากได้เสื้อไหมครับ ไม่ต้องหรอกครับเสื้อ มันเป็นของ ผมเอาเฮ้ยผมเอารองเท้าดีกว่ามันจะได้เท่ รองเท้าเท่ๆเหมือนคุณนะครับคุณตะวัน ยอกยอกเฮ้ย อันนี้นะ คุณตะวันจำทางกลับบ้านได้ปะ ผมหิวแล้วนะ ถ้าสมมติใครดูคลิปผมคุณก็จะหาว่าผมเออทำไมไม่ช่วยงานเพื่อนผมทำมาเยอะที่สุดแล้ว มีแค่สองคนนี้ เอ้ยใช่ถ้าคุณถ้าคุณอยากปลูกข้าวคุณก็ทุบอันนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอเมล็ด เอาคุณตะวันไปไหน คุณตะวัน ตะวัน
หลุดหลุด
อ๋อหลุดทำไมไม่ได้ยินเสียงตื้อดึงอะ
หลุด ค้างเลย
อ๋อ โอเค แบบ คุณตะวันทำครับผมก็จะทำต่อไป ผมกำลังหาเมล็ดข้าวอยู่เนี่ย เมล็ดข้าวอยู่จ่อยอ่าเจอแล้วครับ
อ่ะ เครื่อง
โอเค เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวผมจะปลูกข้าวข้างๆบ้านนะครับคุณตะวันอย่าไปเหยียบนะครับ คุณตะวัน เฮ้ยได้ยินไหม ฮัลโหลฮัลโหลตะวันได้ยินไหมครับ คุณตะวัน ตะวัน ไอตะวัน อ่าเมื่อกี้คุณตะวันเขาหลุดนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นอุปสรรคครับเขาหลุดยิ่งดีครับ อืมสองนี่ครับผมจะมา อ๋อ แม่แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับ แม่คะ แม่คะพี่แมวมา เอาอะไรแม่อย่าบอกทำสองปาก อย่าบอกนะ มีทำสอง โอเคนะครับกลับมาแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อกี้คุณตะวันอะหลุด อ่ะทำเลยมาไม่เป็นไรครับ ซีดเมล็ดซีดเอามา ผมโง่ไปได้ไงอะเมล็ดซีดโอเค อ่านั่นแนวอ่ะอ่านั่นแนวอ่ะ อืมอืมสองสาม สี่ห้าหกโอเค ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก โอเคนะครับ part แรกนะครับ จะจบเพียงเท่านี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน part ที่สองเอาชีวิตรอด นะครับ เราจะมาดู ที จี ซี กันนะครับโอเค ครับขอบคุณครับ เข้าไปไปไปดูหนัง เอ วี